ถ้าจะให้พี่องุ่นเริ่มเปิดร้านใหม่บน Etsy ในปี สองพันยี่สิบสี่ พี่องุ่นจะทำแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่นTanyaเจ้าของแบรนด์ เอส จี Insta นะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมาบอกวิธีในการเปิดร้านสำหรับมือใหม่หัดขายบน Etsy นะคะว่าถ้าไม่รู้อะไรเลย เราจะเริ่มบน Etsy ยังไงนะคะ คือแบบไม่มีร้านค้าด้วยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ให้เราหาว่าเราสนใจที่จะขายอะไรนะคะบน Etsy เพราะว่าสินค้าที่ขายบน Etsy ได้ก็จะมีพวกสินค้าแฮนด์เมดนะคะ เราผลิตเองก็ได้ นั่งเย็บปักถักร้อยเองก็ได้ หรือว่าเราเอ่อคิดขึ้นมาเราไปจ้างคนอื่นผลิตก็ได้ มีโรงงานผลิตที่ประเทศจีนหรือว่าประเทศเวียดนามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นงานแฮนด์เมดเหมือนกันนะคะ สินค้าประเภทที่สองคือสินค้าวินเทจนะคะ ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าวินเทจเนาะ เป็นกระเป๋ารองเท้าโต๊ะเก้าอี้โคมไฟ คือได้ทุกอย่างที่เป็นสินค้าวินเทจนะคะ สินค้าแบบที่สามที่ขายบน Etsy ได้ก็คือเป็นพวก craft supply ก็คือเป็นอุปกรณ์อะไหล่สำหรับให้คนบน Etsy ที่ต้องการจะทำงานฝีมือหรืองานแฮนด์เมดนะคะมาซื้อมาช็อปเพื่อไปทำนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเราแบบสามารถผลิตอะไหล่หรือวัสดุอะไรได้สักชิ้นหนึ่งแล้วคนบน Etsy มาสั่งสมมติเป็นกระดุมจากไม้สักสมมตินะคะ อย่างเงี้ยคนบน Etsy ก็สนใจเนี่ยเขาก็มาสั่งกระดุมของเราเพื่อไปผลิตสินค้าขายบน Etsy อีกทีหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะเอากระดุมของเราเนี่ยค่ะไปผลิตแล้วก็ขายตามงานแฟร์ตามเปิดงานอีเวนต์ที่ประเทศของเขานะคะ พวก craft supply ซึ่งก็เป็นสินค้าขายดีบน Etsy นะคะ แล้วก็มีพวกไฟล์งานดิจิตอลหรือพวก digital download ที่สามารถขายได้บน Etsy นะคะถามตัวเองก่อนว่าเราอะชอบสินค้าแบบไหน หรือว่าเรามีความสนใจอะไรเป็นพิเศษ สมมติเราอาจจะรักน้องหมาอ่ะ Golden Retriever เนาะเราชอบเรารักน้องหมาอ่ะเราก็กำหนดมาเลยว่าอ่ะจะขายสินค้าเกี่ยวกับน้องหมา Golden Retriever นะคะ แล้วเราก็ไปดูบน Etsy เลยค่ะ ไปดูตรง Search Search Result ค่ะ บน Etsy นะคะ คือไป search ดูเลยค่ะว่ามีคนสนใจสินค้าที่เป็นของน้องหมาพันธุ์ Golden Retriever หรือเปล่านะคะ ก็ไป search ดูเนาะ ถ้า search ดูอ่าปรากฏว่ามีโอ้คนสนใจเยอะเลย มีสินค้าแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็เริ่มดูเลยค่ะว่าแล้วเราจะขายอะไรล่ะ เราจะขายเสื้อสำหรับคนรักน้องหมาไหม หรือเราจะขายแก้วน้ำ หรือเราจะขาย อุปกรณ์สำหรับดูแลน้องหมา หรือว่าเราจะขายพวก accessory ตกแต่งน้องหมาพันธุ์ Golden Retriever พวก สายห้อยคอ หรือว่าสายหนังสำหรับที่จะจูงเขาเวลาออกไปนอกบ้านนะคะ หรือว่าเป็นพวก ลองดูนะ ดูเป็นไอเดีย พี่องุ่นก็ จะใช้วิธีนี้ค่ะในการเข้าไปดูไอเดียว่าอ๋อวันนี้เขาขายอะไร แล้วเราอ่ะสามารถที่จะขายอะไรได้บ้างที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่เขามี สิ่งสำคัญคือไปดูร้านที่เป็น best seller นะคะ หรือว่าร้านที่ขายดีเนาะว่า เขาขายสินค้าน้องหมาพันธุ์นี้เขาขายอะไร แล้วก็ขายอะไรดีนะ เเราไม่ได้ให้ไปดูเพื่อไปก๊อปนะคะ ไปดูเป็นไอเดียแล้วเราก็มาคิดว่าเออเราจะขายอะไรที่แตกต่างจากร้านขายดีเหล่านี้ค่ะ แล้ว เพราะว่าการที่ไปก๊อปแล้วก็ไปตัดราคาเนี่ยมันไม่ใช่เกมนะ <laughs> ไม่ใช่เกมที่ขายบน Etsy เพราะ Etsy คือการสร้างแบรนด์นะคะ ไม่ใช่ว่า ตอนนี้สินค้าอะไรขายดี อย่างเช่นสมมติอ่ะตอนนี้ แก้ว สาม ดี ทรี ดี ขายดี คนก็แห่ไปขาย แล้วก็ อาจจะมีคนบางคนแนะนำบอกว่าให้ตัดราคาเพื่อให้ขายดี อันนั้นไม่ใช่เกม เพราะว่าเราไปขายบน Etsy เราไปสร้างแบรนด์ เราไปทำธุรกิจนะคะ เราไม่ได้ไปเพื่อเปิดร้านโชห่วยที่อ่ะแก้ว สาม ดี ขายดีอ่ะก็ขายอุปกรณ์สคันชี่ขายดี เราก็ขายในร้านเรา หรือว่าตอนนี้เสื้อยืดแบบนี้ขายดี เราก็ขายในร้านเรา คือจับฉ่ายไม่ใช่แนวที่ควรจะทำบน Etsy นะคะ เพราะ Etsy เป็นตลาดที่แตกต่างและเป็นตลาดแฮนด์เมดเนาะ ไม่เหมือนตลาดหรือบนพวก Amazon หรือว่าตลาดทั่วไปค่ะ เพราะว่าที่นี่คือเน้นแฮนด์เมดนะคะ โอเค เราได้สินค้าที่เราจะขายแล้วนะคะ ต่อไปเนาะ พี่องุ่นก็จะ ดูว่า ร้านเราเนี่ย จะมีสินค้าประเภทไหนได้บ้าง คือแตกสินค้าค่ะ สมมุติว่าเราสนใจขายจิวเวลรี่ใช่ไหม จิวเวลรี่จะมีสินค้าอะไรได้บ้างล่ะ พวกแหวน สร้อยคอ ต่างหู กำไล ข้อเท้าเนาะ หรือว่าเป็นพวก choker อ่ะ เราก็แตกแบรนด์สินค้าเราเราเลยค่ะ คือเขาเรียกว่าแตก section นะคะ หา section ให้กับสินค้าในร้านเรา เสร็จแล้วเราก็เริ่มที่จะหาว่าอ่ะถ้าเราจะขายสร้อยคอ อ่ะเป็น section หนึ่งใช่ไหมอ่ะสร้อยคออันนี้จะเป็นลักษณะแบบไหน อย่างเช่นอาจจะเป็นสร้อยคอ อ่ะ เป็นสั่งชื่อเป็นคนได้ สั่งชื่อคนนะคะ หรือว่าเป็นสร้อยคอแบบสองชั้น สามชั้น คือพยายามหา เขาเรียกว่าพอแตก section หรือว่าแตก รายการสินค้าบนร้านเราแล้วค่ะ เราก็หาสินค้ามาเติมค่ะ ว่าเราจะขายอะไรใน section นั้นๆค่ะต่างหูล่ะ เป็นต่างหูแบบไหน เป็นสไตล์จิ๋วจิ๋วจิวเวลรี่ใส่เพชรไหม หรือว่าเป็นแบบสามห่วง หรือว่าเป็นแบบห่วงใหญ่ๆ เราก็หาสินค้ามาเติมในร้านค้าของเรานะ ไปนะ ก็ ใช้วิธี research นะคะว่าสินค้านั้นๆ อย่างเช่น แหวน แหวนอันเนี้ย สมมติเราจะขายแหวนที่เขียนเป็นเขียนลายมือใช่ปะเราก็ไปดูว่า โอเค name custom name ring นะคะ อันเนี้ย คนที่ร้านเขาขายดีๆเนี่ยเขาขายเขาใช้ title ว่ายังไง ใช้ ข้อความในการอธิบายสินค้าว่ายังไงนะคะ แล้วก็เก็บเก็บไว้เป็นข้อมูลเนาะ แล้วก็พี่องุ่นก็จะเอา keyword ใน title ของร้านขายดีๆค่ะไปเช็คบน Etsy อีกทีหนึ่งว่ามี ความต้องการเยอะไหม มีคน search หาคำนี้เยอะไหมนะคะ มีความต้องการสูงไหม แล้วก็จะดูไปเรื่อยๆค่ะ เป็น niche market ว่าเออ niche market ของไอ้สินค้า name ring เนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกไหมที่เราสามารถที่จะเล่นได้ที่ เราสามารถที่จะไปแชร์ตลาดได้ เพราะตลาดไอ้จิวเวลรี่เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ เมื่อมีสินค้านะคะบนร้านแล้วเราแบบหลาย section แล้วก็มีสินค้าที่ปริมาณจำนวนหนึ่งอย่างเช่นพี่องุ่นจะ ตีที่ประมาณ สามสิบ ชิ้นเนาะพี่องุ่นก็จะเริ่ม หา traffic เข้าร้านค่ะ วิธีหา traffic เข้าร้านทำยังไงให้คนมากดไลค์กดคลิกกด favorite กดติดตามร้านเรานะคะ คือวิธีแรกมันก็คือเป็นวิธีออร์แกนิก ซึ่งช้ามากก็คือเป็นการ ใช้ keyword หรือว่าคำค้นหาที่คนค้นหาบน Etsy นะคะ แล้วก็เป็น niche keyword เนาะขณะที่เราเป็นร้านใหม่สินค้าเราก็ไม่ได้แบบ เป็นที่รู้จักใช่ไหมคนก็ไม่ได้รู้จักแบรนด์เราสินค้าเรา แล้วทำยังไงล่ะให้คนเห็นสินค้าร้านเรานะคะพี่องุ่นมีวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีเหมือนกับ fast lane หรือว่าขึ้นทางด่วนไปอะค่ะ ก็คือ ใช้ Etsy Ad ค่ะ ทำไมต้องใช้ Etsy Ad ในเมื่อมันเสียตังค์ใช่ไหม ก็เพราะว่า คนไม่รู้จักคนไม่เห็นสินค้าร้านเราเลยดังนั้นการทำยิง ad โดยให้ Etsy ช่วยเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับเพิ่มการคลิก เพิ่มให้คนเข้าชมสินค้าร้านเรานะคะ ให้คนกดติดตามกดไลค์สินค้าร้านเรา เพราะว่าการกดคลิก กด favorite กด add to cart หรือว่ากดซื้อเนี่ยทำให้ เรานะคะสินค้าอันนั้นอะ เขาเรียกว่าได้คะแนนดีอะเป็น quality score นะคะ คือ Etsy ก็จะให้คะแนนนะคะ สินค้าที่ถูก คนกดคลิกกด favorite ไว้นะคะ อันนี้เป็นคะแนนที่เหมือนกับอยู่เฉยๆคนไม่วิ่งเข้าหาร้านเราเนาะเราก็ต้องเอาร้านเราออกไปเสนอหน้าให้คนบน Etsy เห็นว่าอ้าฮัลโหลฉันขายสินค้าประเภทนี้นะ ช่วยมาดูร้านฉันหน่อย อันเนี้ย ก็พอคน เข้ามาดูเนี่ย Etsy เขาจะเริ่มศึกษาพฤติกรรมแล้วค่ะว่า อ๋อ คนแบบนี้นะ เป็นผู้หญิงอายุสมมติ สิบห้า ปีอ่ะชอบดูแหวนของเรานะคะ แหวนทำมือของเรานะ เขาก็จะหาคนที่เวลาคนบน Etsy มาหาคำอย่างเช่นคำว่า custom ring เนี่ยเขาก็จะเอาคนแบบนี้ค่ะ ให้มาดูสินค้าร้านเรา แล้วก็เอาสินค้าร้านเราไปให้คนบน Etsy ดูนะ เป็นการเขาเรียกว่า matching เป็นการจับคู่เนาะคำค้นหากับสินค้าของร้านเรานะ แล้วถ้าเกิดคนคลิกเรื่อยๆ แล้วก็คนเห็นมากขึ้น คนกดซื้อ ก็มีผลที่ทำให้สินค้าร้านเรานะคะ ขายดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า Etsy ก็ครั้งต่อไป Etsy ก็จะเอาสินค้าร้านเรานี้ค่ะ ไปให้กลุ่มเป้าหมายแบบนี้แหละ ดูให้ใช้email marketing นะคะ หรือว่าทำการเขาเรียกว่าทำคูปองอัตโนมัติอะค่ะที่ Etsy มีให้นะคะ ในนั้นอ่ะก็จะมีทั้ง thank you sale แล้วก็เป็น abandon cart sale นะคะ เหมือนกับเป็นการเหมือนกดในตะกร้า แล้วเขาก็เราทำคูปองส่วนลดไว้ใช่ไหม เวลาคนมากดสินค้าเข้าไปในตะกร้า Etsy เขาก็จะเอา email marketing อันนี้ค่ะ อีเมลอันเนี้ยส่งไปว่า อ๋ออ่ะสั่งซื้อเลยร้านนี้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคน add to cart ไว้ หรือว่า thank you sale ก็เวลาลูกค้าซื้อเสร็จใช่ไหม เรากดว่าเราส่งสินค้าเรียบร้อยโดยโดยใช้ tracking number เนาะ Etsy ก็จะส่งอีเมลอันนี้ค่ะไปให้ลูกค้าที่ได้รับสินค้าว่าอ่ะมีคูปองส่วนลดอันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ให้มาซื้อซ้ำได้นะคะ และอีกอันนึงคือเหมือนกับเป็นการกด favorite อะค่ะ แค่คนมากด favorite สินค้าร้านเรานะคะอ่ะเราทำคูปองอัตโนมัติไว้ ก็จะ Etsy ก็จะเอาไอ้คูปองอันนี้ค่ะ ไปให้กับคนที่กด favorite ซึ่งเราแค่ทำคูปองไว้แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ Etsy เขาก็จะทำการตลาดเขาเรียกว่า email marketing ให้กับเรานะคะ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะก็คือพี่องุ่นใช้วิธีทำโปรโมชั่นส่วนลดนะคะ ก็คือประมาณสองวันหรือ หนึ่ง วันนะคะ ช่วงแรกๆพี่องุ่นจะทำประมาณ หนึ่ง วันเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะ Etsy เนี่ยเขาจะมีระบบหนึ่งเหมือนกับว่าอ่ะ sale end สิบสอง ชั่วโมง ถ้าเข้าไปดูจะดูได้เลยนะ มันจะมีอ่ะเซลล์อันเนี้ยจะหมดเวลาภายใน สิบสอง ชั่วโมงนี้รีบซื้อเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นการกระตุ้นยอดขายให้คนมาสั่งซื้อสินค้า ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่พี่องุ่นจะใช้ถ้าพี่องุ่นเปิดร้านใหม่บน Etsy นะคะ ยังไงเพื่อนๆน้องๆลองทำตามได้นะคะ เป็นวิธีที่พี่องุ่นลองทำแล้วก็โอเคได้ผล แล้วก็ ก็เกิดทำให้พี่องุ่นมียอดขายแล้วก็เป็นร้านบน Etsy ที่เติบโตยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับใครที่สนใจ ลงเรียนคอร์สจับมือทำนะคะตอนนี้พี่องุ่นสอนสดเจอตัวนะ สามารถมาเจอกันได้ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พี่องุ่นให้ราคาพิเศษเพียงภายในปีนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ แอดครูธัญญาได้มาได้เลยนะคะ ก็สอบถามมาได้เลยว่าจะลงเรียนเรียนอะไรบ้างนะคะ สนใจสอบถามทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ